วันมวยไทยนายขนมต้ม นายขนมต้มเกิดวันที่สองเดือนยี่ปีมะเมียพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เกิดที่บ้านกุ่มอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยาสมัยขุนหลวงบรมโกศ เป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ถูกพม่าสังหารจึงอาศัยในวัดตั้งแต่เด็กและก็ชอบการฝึกฝนวิชามวยจนมีฝีมือ เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถูกกวาดต้อนไปยังกรุงอังวะพระเจ้ามังละได้เฉลิมฉลองจัดงานสมโภชพระมหาเจดีย์ชเวงดากองเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด และทรงโปรดให้มีการชกมวยระหว่างคนโยเดียซึ่งคนพม่าเรียกคนไทยว่าโยเดียกับคนพม่า นายขนมต้มได้ชกต่อหน้าพระที่นั่งสามารถเอาชนะนักมวยพม่าได้เวลาไม่ถึงยกสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนที่มาชมพระเจ้ามังละจึงให้ชกต่อจนชนะนักมวยพม่าถึงเก้าคน หลังจากที่ได้ชนะนักมวยพม่าถึงเก้าคนพระเจ้ามังละยกย่องและชื่นชมนายขนมต้มว่า คนไทยคนนี้มีพิษสงรอบตัวแม้ฝีมือเปล่าก็ยังเอาชนะคนได้ถึงเก้าคนสิบคน นี่ถ้าหากว่าเจ้านายดีมีความสามัคคีกันไม่ขัดขากันเองและไม่เห็นแต่ความสุขส่วนตัวและถึงโคตรกูลแล้วไฉนเลยกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึกดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ และพระเจ้ามังละก็โปรดแต่งตั้งให้เป็นข้ารับใช้แต่นายขนมต้มก็ปฏิเสธและขอให้ปล่อยตนและเชลยคนไทยให้เป็นอิสระพระองค์ทรงพระราชทานตามที่นายขนมต้มร้องขอ นายขนมต้มและเหล่าเชลยก็ได้กลับมายังแผ่นดินสยามและอาศัยที่บ้านเกิดอย่างสงบและไม่มีการบันทึกไว้ว่าเสียชีวิตเมื่อใด การเสียชีวิตของนายขนมต้มก็ตรงกับสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มีกรุงธนบุรีเป็นราชธานี สำหรับเรื่องนายขนมต้มนั้นถ้าเราไปย้อนพลิกประวัติศาสตร์ในพระราชพงศาวดาร จะเห็นได้ว่าปรากฏครั้งแรกในพระราชพงศาวดาร ฉบับสมเด็จพระพลรัตน์วัดพระเชตุพน และมาในภายหลังพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ก็มีการแก้ไขและเป็นฉบับที่มีการตีพิมพ์อย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา แล้วก็ยังคงยึดถือเนื้อหา ในพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระนพรัตน์วัดพระเชตุพน ฉบับตัวเขียนเป็นต้นแบบแต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับหลักฐานอื่นๆแล้วก็ไม่ปรากฏพบเรื่องราวของนายขนมต้มแต่อย่างใด มหาราชวงศ์ฉบับหอแก้ว มีการกล่าวเพียงแค่ว่าพระเจ้ามังละโปรดให้บูรณะการยกยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ชเวงดากองเมืองย่างกุ้งปิดทองพระเจดีย์เท่าน้ำหนักตัวของพระองค์และสร้างฉัตรถึงเจ็ดชั้นทำด้วยทองคำฝังอัญมณีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบแปด เม็ดสำหรับประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์พระเจ้ามังละเสด็จไปยกยอดฉัตรด้วยพระองค์เอง ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนตะเบาจศหนึ่งหนึ่งสามหก หรือเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมพศสองสามหนึ่งเจ็ดสอดคล้องกับคำให้การชาวอังวะที่กล่าวถึงเพียงการยกฉัตรมหาเจดีย์ชเวงดากองในพศสองสามหนึ่งเจ็ดและให้ประหารชีวิตพระยาธาระส่วนพงศาวดารมอญพม่าก็มีเนื้อหาไม่แตกต่างกัน และไม่ปรากฏเรื่องราวของนายขนมต้มแต่อย่างใด ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กวีศรีไล คมทวนคันธนู ก็ได้นำเรื่องราวของนายขนมต้ม มาเขียนเป็นนวนิยาย เรื่องนายขนมต้มคนกล้านอกตำนาน โดยผูกเรื่องให้นายขนมต้มเกิดที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นบุตรของนายเกิดและนางอีซึ่งมีพี่สาวชื่อนางเอื้อย ทั้งพ่อแม่ และพี่ก็ถูกพม่าฆ่าตายจนหมดต้องระเหตุระเหินไปอยู่กับหลวงตาคงวัดปีกกาตั้งแต่เด็กๆและได้เรียนวิชามวยกับชายนิรนาม นอกจากนี้ ยังเคยเป็นละครโทรทัศน์สมรักคำสิงห์รับบทเป็นนายขนมต้ม ในละครโทรทัศน์เรื่องนายขนมต้มออกอากาศเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมของทุกๆปี จึงถือว่าเป็นวันมวยไทยเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นักมวยไทยคาดเชือกท่านนี้และยังมีรูปหล่อของนายขนมต้มที่หน้าสนามกีฬาจังหวัดอยุธยาและที่อำเภอบางบานที่บ้านเกิดอีกด้วย ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ